สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาให้ฟังนะครับ ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงขู่ของตะเกียงนะครับ เจ้าพายุนะครับ ยี่ห้อตาสมอนะครับ แสงก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะ สว่างมากครับ เดี๋ยวผมซูมดิ สว่างมาก นะฮะรหัสเก้าเก้าเก้านะครับตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่ ตัวนี้เป็นรหัสเก้าห้าศูนย์ครับ ถ้าตัวเก้าห้าศูนย์มันก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัวพ่นไฟอยู่ด้านข้างนะครับ เอ ส่วนแสงก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะให้เปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบระหว่างนี่ หลอดไฟด้านบนนะครับ หลอดไฟด้านบนนะครับ หลอดไฟดวงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่คือแสงของตะเกียงนะครับ อ่า นี่คือแสงของตะเกียง ผมจะให้สังเกตที่แสงนะครับ อยากจะให้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าความสว่างของมันเนี่ย มันสว่างมาก มากจนแบบว่าเราไม่สามารถมองมันได้ครับ มองปุ๊บเนี่ยตาเรานี่หน้ามืดทันทีเลยนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เสาไฟต้นนี้นะครับ อันนี้คือต้นที่หนึ่งนะครับ นะครับ นี่คือต้นที่สองนะครับ ลองเปรียบเทียบนะครับ ตัวนี้จะเป็นหลอด หลอดไฟนะฮะ หลอดไฟโคมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ความสว่างของมัน อยากรู้ว่ามันสว่างไม่สว่าง จะให้ดูจากพื้น ดูพื้นนะครับ นะฮะ ดูนะครับว่าเห็นไหม เพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่า เงา เห็นไหมฮะ เงา ซึ่งค่าความสว่างเนี่ยมันสูง สูงมากจนกว่าที่แบบ สว่างกว่า กว่าหลอดนี้ อ่า พูดง่ายๆ มันสว่างกว่าหลอดนี้จนกลายเป็น เป็นเงานะครับ อันนี้คือต้นที่สอง เดี๋ยวผมให้ดูต้นที่หนึ่งนะ นี่นะครับ แสงจากตัวนี้นะครับ ให้ดูพื้นด้านล่าง เห็นไหมครับ นี่คือความสว่าง เดี๋ยวผมเอาเงาบังนะครับ เห็นยังฮะ อ่า นี่คือแสงทั่วไปนะครับ อันนี้ผมเอาเงา เอาตัวผมออก อ่า ดูนะครับ นี่ฮะ คือมันสว่างมากนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ ตะเกียงเจ้าพายุนะครับ ตาสมอนะครับ เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ ถ้าสายแคมปิ้งนะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้ามีไว้ก็ดีนะครับ มีไว้นะครับ เราไม่ต้องไปพกสายไฟระยงระยางนะครับ เราแค่พกตัวนี้ตัวเดียวกับน้ำมันนะครับ จบเลยนะครับ จบเลยนะครับ โอเค ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ สนใจสั่งซื้อก็ลองทักมาที่ inbox หรือว่ามันจะมีตัวลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ โอเค นี่นะฮะอยากให้ดูความสว่างเห็นไหมครับ สว่างมากแต่ให้ดูมุมไกลๆนะครับ คือดูในกล้องเนี่ยมันอาจจะมองว่ามันไม่สว่างนะครับ แต่ว่าของจริงเนี่ยมันสว่างมากนะครับ เห็นไหมฮะ ดูจากดูจากแสงเงานะฮะ ดูจากเงา เงานะครับ เงาที่มันกระทบอย่างเงี้ยครับ ผมจะบังดูนะฮะ อย่างเงี้ยฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดูมือผม ในมือถือมันอาจจะดูไม่รู้นะครับ แต่ว่าถ้าของจริงเนี่ยสว่างมากครับ ผมไม่สามารถมองเห็น <laughs> ไม่ไม่สามารถมองมองไส้มันได้นะครับพูดง่ายๆนะผมก็ต้องเอามือบังไว้นะครับ สังเกตดูมือผมนะครับ อยากรู้มันสว่างแค่ไหนดูสังเกตที่มือผมนะครับ เห็นไหมฮะมือผมเนี่ยแสงมันทะลุมาที่มือผมเลยนะครับ เห็นไหมฮะ สังเกตว่ามือผมเนี่ยมันจะเป็นแดงๆเห็นไหม อ่า เนี่ย ดู โอ้โห ดู อันนี้ผมเอามือบังไว้นะครับ สว่างไม่สว่างดูดูดูจากนิ้วมือผมก็ได้นะครับ เห็นไหมฮะ อ่า ผมไม่ได้เอาเครื่องวัดนะ แต่ว่าอันนี้เอาดิบๆเลย ให้เพื่อนๆดูนะครับ ค่าความสว่างของมันนะครับ แล้วก็ตะเกียงตัวนี้ผมก็ใช้มายาวนานแล้วนะครับ ยาวนาน ซึ่ง ก็อาจจะมี ซ่อมแซมนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ส่วนในการซ่อมแซมก็จะเป็นเกี่ยวกับลูกยางนะครับ ลูกยางนมหนู นะครับ อ่า โอเค ลูกยางหลักล่างอะไรเงี้ยครับ ก็เปลี่ยนหนังสูบอะไรเงี้ยฮะ ใช้งานไม่ยากนะครับ จุดง่ายครับ ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพ่นไฟนะครับพ่นไฟ นะครับ ตัวพ่นไฟ ไม่ต้องพกแอลกอฮอล์นะครับ เป็นรหัส เก้าห้าศูนย์ ครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ โอเค เพื่อนๆสนใจก็ลองทักเข้ามานะครับ สวัสดีครับ